ต่อไป หัวข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของกฎของโอห์มอ่ะมาดูครับ ฟัง ตัวนี้สำคัญเลยครับกฎของโอห์มเขาบอกไว้ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ นี่ กฎนี้ถือเป็นกฎที่สำคัญที่สุดในเรื่องไฟฟ้าเลยนะ V เท่ากับ ไอ อาร์ เอาละครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนักเรียนไฟฟ้าบ้านเรานี่ความต่างศักย์กี่โวลต์ครับ เอาเอาใช้อยู่ทุกวันรู้หรือเปล่าใช้ทีวีใช้เครื่องปิ้งเป่าเครื่องพัดลม อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราใช้ความต่างศักย์เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวนี้คือแรงดันไฟฟ้า ความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไร สงสัยไหม สงสัยไหม ความต่างศักย์มันคืออะไร อ้าวนักเรียนดูผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนักเรียนครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะผมจะเปรียบเทียบกับ พลังงานศักย์ สมมติว่านี่คือที่พื้น ที่พื้นเนี่ยเราถือว่าพลังงานเป็นศูนย์ ถ้าผมเอาวัตถุมาวางไว้บนตึกหนึ่งชั้น กับวางไว้บนตึกสองชั้น แล้วปล่อยลงมา ใครแรงกว่ากัน ใครตกกระทบแรงกว่ากัน ฮะ อ้าว วัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ยวางตรงนี้ปล่อยตกกับวางสูงๆแล้วปล่อยตก กระแทกพื้นใครกระแทกแรงกว่า ที่สูงใช่ไหม ยิ่งสูงลงมายิ่งยิ่งแรงใช่ไหม นะเหตุผลก็เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีพลังงานศักย์มากกว่ามีศักดามากกว่า นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว V ตัวเนี้ยมันก็คือความต่างศักย์นั่นเอง ที่พื้นเหมือนกับ V เป็นศูนย์ ถ้าตรงนี้อาจจะ V V เป็นหนึ่งร้อยนะตรงนี้อาจจะ V เป็นสองร้อย เพราะฉะนั้น สังเกตไหมถ้าแรงดันยิ่งสูงก็จะให้กระแสไฟฟ้ายิ่งมาก ให้แรงกระแสไฟฟ้าที่ออกมาก็จะมาก นะ อ้าว สมมุติว่าอย่างนี้ ผมต้องการให้เรียนหากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชนิดในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพัดลมทีวีแอร์ตู้เย็น ก็ถือเป็นตัวความต้านทานตัวหนึ่ง หลอดไฟก็เหมือนกันหลอดไฟนี่จะเห็นชัดสุดอ่านักเรียนนึกถึงหลอดไฟชัดมาก ถ้าหลอดไฟหลอดนี้ มีความต้านทาน สองร้อยยี่สิบโอห์มกระแสเท่าไหร่ กระแสกี่แอมป์ หนึ่งแอมป์ กับนักเรียนเอาความต่างศักย์เท่ากัน แต่ใช้ความ หลอดไฟที่มีความต้านทานหนึ่งร้อยสิบโอห์ม กระแสได้อะไร สองแอมป์ผมถามนักเรียนเลยครับว่าหลอดไฟหลอดไหนจะให้ความสว่างมากกว่าหลอดบนหรือล่าง หลอดที่ความสว่างมากกว่าคือหลอดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเยอะกว่า ตัวไหน หลอดไหนหลอดล่าง หลอดล่างจะมีความสว่างออกมามากกว่า เข้าใจไหม นึกออกไหม นะ ดูง่ายๆเลยเรียนเคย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 เอ่อต่อไฟนะ นะต่อไฟนะ แล้วก็มีตัวหรี่ไฟรู้จักตัวหรี่ไฟ เคยเห็นป่ะตัวหรี่ไฟหมุนหมุนเอ่อหมุนมาข้างนี้ไฟออกจางหมุนข้างนี้ไฟสว่างจ้าเลยเคยเห็นไหมหรี่ไฟ หรี่ไฟเนี่ยเป็นความปรับค่าได้ เวลาปรับมานี้ไฟสว่างจ้าเลยเพราะกระแสมัน มากเพราะตรงนี้มันน้อย แต่เวลาเรียกเพิ่มมาตรฐานตรงนี้ไป ไหล น้อยแสงน้อยตรงนี้จะ ดับ นะ มันออกมาก็คืออยู่ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านอุปกรณ์นั้น นะ เรียบร้อยนะ นี่นักเรียน นักเรียนเห็น เออเห็นนะไอ้ที่มีรูสองรู ตามบ้านใช่ไหม ปลั๊กตามบ้านเนี่ยนะครับ สองรูนี้เนี่ย อาจจะเหมือนกับรูหนึ่งอยู่ที่พื้น รูหนึ่งอยู่ข้างบน เห็นไหม รูหนึ่งเนี่ย ศักดาไฟฟ้ามันจะต่อลงกราวก็คือศักดาไฟฟ้าเป็นศูนย์ หมายความว่า มีสองรูเนี่ยนะ ถ้านักเรียนเอานิ้วเนี่ยจิ้ม อย่าเลยเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าดีกว่าที่ทดสอบไฟ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าจิ้มรู้จักอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ตรวจไฟไหมไขควงอ่ะไขควงตรวจไฟ ถ้านักเรียนจิ้มรูหนึ่ง ไฟไฟตรงนี้จะไม่มีก็แสดงว่าตรงนี้เป็นกราวแต่ถ้าจิ้มอีกรูหนึ่งไฟจะสว่างขึ้นแสดงว่าตรงนี้มีศักย์ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะแสดงว่าสองรูเนี่ยรูหนึ่งจะมีไฟอีกรูหนึ่งไม่มี นึกออกไหมฮะ นะแล้วเวลานักเรียนต่อปลั๊ก นี่ สมมตินักเรียนเอาหลอดไฟมา ดูนะครับดูนะครับ นักเรียนมีหลอดไฟอยู่หลอดหนึ่ง นะหลอดไฟนะแล้วก็มีสาย ถ้านักเรียนเอาหลอดไฟนี้มาต่อกับปลั๊กอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันก็เกิดความต่างศักย์เท่าไหร่ละ ความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์กระแสมันก็จะไหลมาปั๊บผ่านหลอดไฟแล้วก็ไหลกลับ เมื่อกระแสไหลเนี่ยก็แสดงว่าหลอดไฟนี้จะทำไมขึ้นทันที สว่างขึ้นทันที เข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นการที่ ตัว V ตัวเนี้ยมันจะหมายถึงตัวความต่างศักย์นะครับ ความต่างศักย์ นะส่วน R ตัวนี้ก็คือตัวนี้อ่ะสมมติหลอดไฟนี้ R เท่ากับหนึ่งร้อยสิบโอห์ม แสดงว่ากระแสที่ไหลตรงนี้คือกี่กี่แอมป์สองแอมแปร์ตรงนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์ นึกออกไหมนึกภาพออกไหม เวลานักเรียนเรียนวงจรไฟฟ้านักเรียนต้องนึกถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวันด้วย นะว่าเราใช้งานยังไงนะครับนะเพราะบางคนเรียนไปคำนวณได้แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะต้องรู้จักดูภาพให้ออกด้วยนะตัว V ตัวนี้สรุปแล้วคืออะไรครับความต่างศักย์ไฟฟ้านะ I คือกระแส R คือความต้านทาน มีความต่างศักย์ ตกค่อมความต้านทานจึงทำให้เกิดกระแสไหลผ่าน เข้าใจไหม นะแต่ถ้ามีแต่ถ้าเกิดเราไม่เสียบเนี่ยมี V เปล่า V มีไหมเนี่ยเนี่ยยังไม่ยังไม่เสียบ ถามว่าตรงนี้มีความต่างศักย์ไหม มี มีแต่ V ไม่มี R ก็ไม่มี I คือถ้าไม่มีความต้านทานต่อมันก็จะไม่มีกระแสไหลออกมาแต่ความต่างศักย์ถามว่ามีไหมมี สองร้อยยี่สิบโวลต์เท่าเดิมนะอันนี้ก็คือลักษณะของไฟฟ้าบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นที่เราใช้ไฟอยู่เราต้องรู้ด้วยนะว่ามันคืออะไร นะ โอเคนะครับอ่ะ เรียบร้อย เมื่อเรารู้จัก ตัว V ตัวนี้แล้วมันก็เลยเกิดสูตร ในกรณีของการต่อวงจรนะครับสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะประยุกต์เป็นซิกมา E เท่ากับ I ซิกมา R นี่ อันนี้คือสูตรของการต่อวงจรไฟฟ้า ตัว E ตัวนี้ไม่ใช่อื่นไกลก็คือตัว V นั่นเอง นะเพียงแต่ว่า E ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้า นะหน่วยเป็นโวลต์เหมือนกับตัว V จริงๆสูตรนี้กับสูตรนี้คือสูตรเดียวกันนะผมบอกไว้เลย สูตรแบบเดียวกัน V ด้วย ไอ อาร์ สูตรเดียวกันนะปกติผมใช้ผมก็ใช้สูตร V ด้วย ไอ อาร์ ธรรมดานี่แหละนะคราวนี้เรามาดูไอ้ตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้มันมายังไงแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้เวลานักเรียนเรียนเนี่ยเขาจะนิยมใช้กระแสตรง ปัจจุบันนะกระแสตรงกระแสตรงรู้จักไหมไฟฟ้ามีสองแบบกระแสตรงกับกระแสอะไร สลับ นะมันมีไฟฟ้ากระแสตรงเขาเรียกว่า ดี ซี Direct Current กับ เอ ซี คือ Alternate Current นะ ไฟฟ้ากระแสตรงอ้าวนักเรียนทุกคน มีอะไรบ้างที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงลองบอกสิ ใช้กันทุกวันนะ ในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่อ่ะมีอะไรบ้าง ถ่านไฟฉายนึกออกไหมก้อนแบบนี้แล้วก็มีจุกเล็กๆถ่านไฟฉายนะที่เล่นเกมกันนะใช่ป่ะ ใช่ป่ะอันนี้ไฟกระแสอะไร กระแสตรงถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งกี่โวลต์ครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะ ไม่ว่าจะถ่านก้อนเล็กก้อนกลางก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นถ่านลักษณะนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าถ่านอะไรนักเรียนเคยเจอไหมไอ้ที่มีจุกอยู่สองข้างเงี้ย เออเคยใช้ไหม ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วมีจุกข้างบนอันนี้กี่โวลต์ เคยเคยเคยใช้ป่ะเนี่ยแบบเนี้ย เก้าโวลต์น่ะเคยใช้ป่ะ เออ หรือไม่ก็เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่รถยนต์ที่มันเป็นลูกใหญ่ๆขนาดนี้นะกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขั้วสองขั้วเคยดูป่ะครับแบตเตอรี่รถยนต์เคยเปิดดูป่ะ เปิดฝากระโปรงดูเคยเห็นแบตเตอรี่ไหม อันนี้ไฟกระแสอะไร กระแสตรงนะแบตเตอรี่รถยนต์ก็สิบสองโวลต์นะ พวกนี้ถือว่าเป็นไฟฟ้ากระแสอะไรหมดเลย กระแสอะไร กระแสอะไร กระแสตรงไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยจุดสังเกตได้ง่ายคือแรงดันค่อนข้างจะต่ำหน่อย แต่ไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้าน ไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้านไฟไฟฟ้ากระแสอะไร สลับสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่เราใช้อยู่ตามบ้านเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์กระแสสลับนะ เข้าใจเปล่า นะนักเรียนต้องรู้ด้วยนะอันไหนกระแสตรงอันไหนกระแสสลับ นะเพราะข้อสอบบรรยายอาจจะถามได้ นะอ่ะผมถามนิดนึงนักเรียนไดนาโมรู้จักไดนาโมไหม รู้จักไดนาโมไหม นะเวลานักเรียน ขี่จักรยาน จักรยานเนี่ยจะตอนกลางคืนเนี่ยจักรยานมันจะมีไฟหน้าถูกป่ะ นะใช่ป่ะแล้วเขาต่อไปอ่ะแล้วข้างหลังข้างหลังท้ายล้อเนี่ยเขาจะมีตัวอันนึงติดอยู่กับตัวล้อเวลานักเรียนถีบไฟก็จะสว่าง ถ้านักเรียนหยุดมันก็ไฟก็จะดับ ไอตัวที่อยู่ข้างหลังที่มันหมุนหมุนมีมีอยู่ก้อนนึงอะ ที่ทำให้ไฟสว่างขึ้นเนี่ยไอตัวนั้นเขาเรียกว่า ไดนาโมไดนาโมนี้ก็คือเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้ากระแสตรง จำไว้นะไดเคยเห็นเปล่า นึกไม่ออกอีกจักรยานไม่ได้ถีบ <laughs> นึกออกเปล่า คือถีบจักรยานเนี่ยจะมีไฟหน้านึกออกไหม ถามว่าไฟมันสว่างขึ้นมาได้ยังไงอยู่ดีมันสว่างได้เองเปล่า มีมีแบตเตอรี่ไหมในจักรยาน ไม่มีนะมันสว่างได้จากเวลาเราถีบเวลาเราถีบเนี่ยล้อมันหมุนถูกไหมแล้วมันจะเอาล้อเนี่ยจะไปจะไปจะไปผูกฟันเฟืองไว้กับไดนาโมไดนาโมก็จะหมุนด้วยหมุนเสร็จไฟหน้าก็เลยสว่าง นะเพราะฉะนั้นไดนาโมเนี่ยเป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับหลอดไฟหน้า นะครับเพราะฉะนั้นไดนาโมเป็นตัวกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงอันหนึ่งนะโอเคนะพอเข้าใจหลักนะ กระแสสลับก็ไฟบ้านเรานี่เองนะไฟบ้านเรานะครับ อ้าวต่อไป โอเคนะครับ อ่ะพูดถึงไฟฟ้ากระแสสลับนักเรียนเออ พูดตรงนี้แล้วผมอยากให้นักเรียนนึกถึง คนถูกไฟดูดนิดนึง เคยเห็นคนโดนไฟดูดไหม เคยโดนไฟดูดเองเปล่า เคยป่ะ ไฟฟ้าบ้านดูดนะแล้วทำไง ผมมาเคยโดนมาแล้วตอนเด็กๆนะผมไปจับไอ้ขั้วหลอดไฟ เสร็จปั๊บพี่ชายผมกดหูดูดเลยเปิดสวิตช์ดูดเลยนะ เวลาคนถูกไฟดูดช่วยยังไงรู้เปล่า เออนี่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 อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู นี่นะ สมมตินี่คือตู้เย็น ต่อเข้าปลั๊ก นะต่อเข้าปลั๊ก ปกติแล้วเนี่ยไฟมันก็เข้ามาในตัวเครื่องทำความเย็น ถ้าเกิดตู้เย็นนี้เกิดไฟรั่วหมายถึงมีสายไฟเนี่ยไปแตะกับตัวโครงเหล็กของตู้เย็น เพราะฉะนั้นตัวโครงเหล็กตู้เย็นตรงนี้จะมีศักดาไฟฟ้าเท่ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ถ้าเกิดนักเรียนเอามือไปแตะตู้เย็นที่มีไฟฟ้า มือนักเรียนตรงนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์ แต่เท้านักเรียนเนี่ยศูนย์โวลต์เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิด ความต่างศักย์ เมื่อเกิดความต่างศักย์ปั๊บก็จะเกิดกระแสไหลเข้ามาในตัว เมื่อกระแสไหลปั๊บนี่แหละครับคืออาการของคนโดนไฟดูด ดูดทันทีเลย นะนิ้วจะชาเลยแล้วถ้าดูดนานๆนี่ไม่รอด นะ สมมุตินักเรียนเห็นคนถูกไฟดูดแล้วจะช่วยทำยังไง เอามือเข้าไปผลักเลยป่ะ ใช่ป่ะถ้านักเรียนอีกคนนึงเอามือเข้าไปจับด้วยจับคนนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะผู้ช่วยเหลือ ผู้ช่วยเหลือกลัวเพื่อนไม่รอดเอามือไปแตะด้วยเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันก็จะไหลลงนี้ใช่ไหมก็เลยโดนดูดด้วยคนหนึ่งเลย นะ เพราะฉะนั้นวิธีการถูกช่วยคนไฟดูดทำไงครับ รู้ไหมทำไง อ่ะมีได้หลายวิธี วิธีหนึ่งใช้ไม้ นะเนี่ยตรงเนี้ย ตีให้หลุด นะฮะเนี่ยเอาไม้ยกขึ้นก็ได้เอาไม้เขี่ยมือให้หลุดหลุดออกมันก็หลุดนะสอง ดึงปลั๊กออกถ้าเกิดปลั๊กอยู่อยู่เอาออกง่าย นะสามถ้าไม่มีอุปกรณ์แล้ว ลูกถีบมดแดง เวลาถีบอย่าให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายอยู่ที่พื้นเด็ดขาด นะ เพราะถ้าเกิดนักเรียนยกขาหนึ่งแล้วถีบขาหนึ่งมันลงพื้นไหม ลงต้องโดดแบบสองขานะครับ ต้องตัวลอยเลยนะ ถึงจะไม่โดนดูด นึกออกป่ะ ต้องตัวลอยเลยนะถึงจะไม่โดนดูด นะ จริงๆอ้าวทำไมถึงไม่ดูด นักเรียน นักเรียนเคยเห็นสายไฟฟ้าแรงสูงไหม สายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันมีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ บ้านเราแค่สองร้อยยี่สิบโวลต์สายไฟฟ้าแรงสูงนี่กี่โวลต์ลองทายสิ ห้าแสนโวลต์ เขาเรียกว่าห้าร้อย เค วี ผมถามว่าถ้านกเนี่ยไปเกาะ เป็นไรป่ะ นกไปเกาะเป็นไรป่ะ ไม่เป็นไรครับ กลายเป็นนกไฟฟ้าเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรครับ ความศักดาไฟฟ้าของนกเนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้าแสนโวลต์ แต่ไม่เป็นไร เพราะไม่มีความต่างศักย์ นึกออกไหมมันมีแต่ศักดาไม่มีความต่างศักย์เมื่อไม่มีความแตกต่างของศักดากระแสไหลเปล่า ไม่ไหลกระแสไม่ไหลไม่เป็นไรครับนกอยู่เฉยๆเกาะได้ นึกออกไหม คนก็เกาะได้นะ อ้าว นักเรียนเคยเห็นไหมครับพวกช่างที่ซ่อมเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ เขาขึ้นไปเดินบนสายไฟเลยอ่ะไฟมีไฟด้วยอ่ะ ไม่ดูด เพราะว่าเขาเดินอยู่บนเส้นเส้นเดียว แต่ถ้าเกิดคนละเส้นอย่างนี้เป็นไง เสร็จเลยครับ ถ้าเกิดสองเส้นศักดาไม่เท่ากันแล้วเท้าซ้ายเท้าขวายืนนะ เดดสมอลเล่ทันที นะ เพราะว่ามันเกิดความต่างศักย์ปั๊บมันจะเกิดกระแสแต่ถ้าไม่มีความต่างศักย์จะไม่เป็นไร นึกออกเปล่า นะดูให้ดีๆนะจำไว้นะ คนที่ตายเพราะโดนไฟฟ้าดูดเหตุผลเพราะอะไรเพราะ กระแสไฟฟ้ามันไหลผ่านตัว นึกออกไหม ถ้ากระแสไฟฟ้าไม่ไหลผ่านตัวไม่เป็นไรมีแต่ความต่างศักย์มีโทษทีมีแต่ศักดาไฟฟ้าไม่เป็นไร แต่อย่าให้เกิดความต่างศักย์ขึ้นมา ถ้าเกิดความต่างศักย์ปั๊บมันจะมีกระแสไหลอันนี้อันตรายเลย นึกออกป่ะนะนะเออสมัยผมเรียนอยู่วิศวะจุฬา อาจารย์ที่วิศวะเขาถาม นักเรียนเวลานอนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาที่ต้นไม้ คนนอนเป็นอะไรหรือเปล่า เออเป็นไม่เป็น ข้อสอบเข้ามหาลัยก็มีออกนะ เออเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นี่ ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกงี้ มีต้นไม้อยู่นะเผื่อข้อสอบเขาจะเอาไปเลียนแบบนะเผื่อข้อสอบเข้ามหิดลเอาไปเลียนแบบ แล้วมีควายอยู่ตัวหนึ่ง นะ นะ ฟ้าผ่าเปี้ยงลงต้นไม้เลย ควายตายหรือไม่ตาย เออผ่าต้นไม้นะไม่ใช่ผ่าควายนะ ถ้าผ่าควายก็ไม่เหลืออยู่แล้วล่ะ ตายไหม เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่าเวลาเขาเกิดฟ้าผ่าเนี่ยมันเหมือนกับมีจุดประจุอยู่ที่ตรงต้นไม้ แล้วประจุเนี่ยมันจะสร้างแรงดัน กระจายออกทุกทิศทุกทาง ถ้ารัศมีเท่ากันเนี่ยแรงดันก็จะเท่ากัน สมมุติว่าอยู่ใกล้ แรงดันสิบโวลต์อยู่ไกลแรงดันห้าสิบโวลต์ นึกออกไหมที่รัศมีเท่ากันนี่แรงดันเท่ากันนะศักดาไฟฟ้าเท่ากันนะตัวนี้ศักดาไฟฟ้าเท่ากันนะ เขาบอกงี้ ถ้านักเรียนไปนอนใต้ต้นไม้แล้วนอนอย่างนี้ หัวอยู่นี่เท้าอยู่นี่เป็นไรเปล่า เพราะหัวกับเท้าศักดาเป็นไงกัน เท่ากัน แต่ถ้านอนอย่างนี้ ไม่แน่ เพราะหัวกับเท้าศักดาเป็นไง ไม่เท่าถ้าศักดาไม่เท่ากันเกิดกระแสได้ไหม เกิดความต่างศักย์มีกระแสไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรณีของควายก็เหมือนกัน ถ้าคนยืนเนี่ยผมการันตีเลยไม่เป็นไร เพราะถ้าคนยืนเนี่ยเท้าซ้ายเท้าขวาศักดามันทำไมกันแง่ๆอยู่แล้ว เท่ากันแต่ควายมันมีสี่เท้า ศักดาเท้าหน้ากับเท้าหลังนี่อาจจะไม่เท่าเพราะระยะมันไม่เท่าถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเกิดกระแสฟ้าไหลได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นโอกาสตายมีแต่ถ้าเป็นคนเนี่ยไม่มี คนนี่ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าฟ้าผ่าโดนตัวคนเลยนี่ไม่รอด เข้าใจป่ะ นึกออกไหม เออเนี่ยดูให้ดีนะอันนี้ น่าสนใจ เออแล้วถ้าเกิดเราขับรถอยู่แล้วฟ้าผ่ารถเราอะเป็นไรป่ะ เออน่าสนใจ เป็นไหม อ่ะนักเรียน นักเรียนกำลังขับรถอยู่ฝนตก จะกลับบ้าน นั่งอยู่ในรถขับอยู่ฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาที่รถเลย รอดไม่รอด อาจจะรอดหรือไม่รอดก็ได้ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนปิดกระจกหรือเปล่า คืออย่างนี้ เวลาฟ้าผ่านะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งตามผิว ของโลหะหรือผิวของด้านนอก การที่ฟ้าผ่าเกิดจากอะไรเกิดจากความต่างศักย์สองจุดมันไม่เท่ากัน มันก็เลยผ่านวิ่งผ่านอากาศ กระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านอากาศเลยนะ แต่ต้องเป็นแรงดันที่สูงมาก เขาบอกว่าประมาณสักสิบแปด เค วี ต่อหนึ่งเซน สิบแปดกิโลโวลต์ต่อหนึ่งเซน หนึ่งหมื่นแปดพัน โวลต์ นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดฟ้าผ่าแบบนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเราขับรถแล้วเราเปิดกระจก กระแสไฟฟ้ามีสิทธิ์โดดเข้ามาในตัวเราไหม มีสิทธิ์อย่างนี้ตาย แต่ถ้าเราปิดกระจกมิดชิด กระแสไฟฟ้าทะลุกระจกไม่ได้ มันจะวิ่งตามผิวเลย นักเรียนครับกระแสไฟฟ้าทะลุกระจกไม่ได้นะ หลายคนงงเอ้ยกระแสไฟฟ้าแรงสูงน่าจะทะลุได้ทะลุไม่ได้ครับ มันมีการทดลองอยู่อันหนึ่งเขาทำงี้ นักเรียน นี่ เขาเอาแผ่นกระจกมา นี่แผ่นกระจก นะแผ่นกระจกนะ ถ้าใครไปงานจุฬาวิชาการเขาจะมีทดลองห้องไฟฟ้าแรงสูงเขาจะมีทดลองตัวนี้ให้ดู เขาเอา แรงดันไฟฟ้าเนี่ยมาสองข้าง สองข้างต่างกันห้าแสนโวลต์ เกิดอะไรขึ้น นักเรียนว่ากระจกแตกไหม เอากระจกมาวางไว้ตรงกลางสองข้างจี้ด้วยความต่างศักย์ห้าแสนโวลต์ กระจกแตกหรือไม่แตก ลองทายสิแตกไม่แตก นักเรียนว่าทะลุแล้วแตกเลยป่ะ แตกป่ะ ไม่แตก ปรากฏว่า กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะมันจะวิ่งตามผิวจากฝั่งหนึ่งนะอ้อมมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งอ้อมมาฝั่งตรงข้าม นึกออกไหมนี่แผ่นกระจกมันจะวิ่งตามเนี่ยแล้วอ้อมมาฝั่งนี้ เห็นเป็นลำเลยนะเป็นสายฟ้าเลยอะ ทั้งแผ่นเลยสวยมาก เขาจะปิดปิดไฟมืดแล้วเห็นให้ดูภาพเป็นภาพที่สวยมาก นะกระแสฟ้ามันฉีกออกไปเต็มแผ่นเลยนะ กระจกไม่แตก อันนี้เป็นการทดลองที่บอกว่ากระแสฟ้ามันจะวิ่งตามผิวเท่านั้นไม่ทะลุ เหมือนกันฮะรถนี่ก็เหมือนกันผ่าลงมาแล้วมันจะวิ่งตามผิวไม่เข้าไปข้างใน เพราะผมเคยนั่งมาแล้ว นะตอนผมเรียนอยู่จุฬาเนี่ย นะตอนจุฬาวิชาการอาจารย์บอกเธอแหละขับเลย แล้วให้ฟ้าผ่าลงมา <laughs> นะฮะ ไม่เป็นไรนะตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อาจารย์บอกการันตีปิดให้แน่นนะกระจก <laughs> นะไม่เป็นไรนะ จริงๆไม่เป็นไรนะครับ นะอันนี้ก็คือลักษณะของฟ้าผ่ารถยนต์ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกแล้วนักเรียนขับรถอยู่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องทำคือ ปิดกระจกให้แน่นๆนะครับนะ ถ้าไม่ปิดกระจกฟ้าผ่ามาไม่รอดเหมือนกันนะอ้าวต่อไป อ่ะนักเรียนครับเรามาดูเลย การต่อแบตเตอรี่การต่อ แบตเตอรี่ เขาบอกงี้ครับ การต่อแบตเตอรี่นั้นมีสองแบบเหมือนกันครับคือต่อแบบอนุกรมนี่นักเรียนต่อแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรมก็คือแบบนี้ นี่นะนี่นะ เส้นยาวนี่คือขั้วบวกด้านจุก เส้นสั้นคือขั้วลบนะอย่างนี้คือการต่ออนุกรม หนึ่งจุดห้า โวลต์ต่อกับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมก็จะได้สามโวลต์ก็คือเอา E มาทำไมกันเลย เอาความต้านทานเอาเอาแรงเคลื่อนมาทำไมกันได้เลย บวกกันได้เลย นะซึ่งในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ต่อแบบอะไรครับ อนุกรมเป็นส่วนใหญ่ นะ ส่วนความต้านทานภายในถ้าเกิดตัวนี้ R เท่ากับหนึ่งนี่ R เท่ากับหนึ่ง R ภายในรวมก็จะเท่ากับสองก็เหมือนกับเอา R มาต่ออนุกรมกัน เพราะฉะนั้นการต่อแบบแบตเตอรี่แบบอนุกรมผลดีคือ ความต้านทานทำไม มากแรงเคลื่อนไฟฟ้ามากแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะได้มากขึ้นความต้านทานมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเอาแบตเตอรี่มาต่อแบบขนาน นี่ นักเรียนเอาถ่านไฟฉายมาเรียงกันแบบนี้ แล้วก็ต่ออย่างนี้ แล้วก็ไปต่อหลอดไฟ ตรงนี้นะ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมก็จะได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิม นักเรียน แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมสองก้อนก็ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิม ถามว่ามีประโยชน์ไหม ไม่มี ใช้ก้อนเดียวหรือใช้สองก้อนเท่ากัน เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเรามีต่อแบบขนานไหมครับ ไม่มี และ R ความต้านทานภายในหนึ่งกับหนึ่งขนานกันก็เหลือหนึ่งส่วนสอง ความต้านทานรวมจะลดลง แต่ข้อดีของการต่อขนานคืออะไรครับอ่านักเรียนสมมุติว่านักเรียนใช้ถ่านก้อนเดียว ต่อกับหลอดไฟ หนึ่งชั่วโมงถ่านหมด ถ้าใช้สองก้อนต่อขนานกัน หลอดจะสว่างได้สองชั่วโมงครับ นึกออกไหมก้อนหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองก้อนก็สองชั่วโมง แทนที่นักเรียนจะต่อสองก้อนนี้พร้อมกัน นักเรียนก็ต่อก้อนแรกก่อนใช้หมดเสร็จเอาก้อนนี้ออกเอาก้อนนี้ใส่แทนได้สองชั่วโมงเท่ากันป่ะ เท่ากันเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องต่อสองก้อนไหม ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะอุปกรณ์บ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเกมที่เรียนเล่นกัน นะหรือวิทยุที่ใช้ถ่าน มีต่อแบบขนานแบบนี้บ้างไหม ไม่มีนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราจะต่อแบบอะไรหมดเลย อนุกรม ไอ้ที่เราใช้กันอยู่นี่ต่ออนุกรมทั้งนั้นนะอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราอะนะวิทยุ นะไอ้ไอ้ที่เล่นเกมที่อะไรพวกนี้อนุกรมหมดนะเพราะการต่อขนานมันไม่ได้ช่วยให้แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ อ้าวเรามาดูข้อสอบเลยครับข้อสาม ข้อสามกับข้อสี่เป็นเรื่องของการคำนวณวงจรไฟฟ้าเอาละครับช่วยดูด้วย นักเรียนดูเลย อ่ะ เวลานักเรียนเจอข้อสอบแบบนี้นะครับ อ่านโจทย์ จากรูป แบตเตอรี่สองก้อนก้อนละ หนึ่งจุดห้า ต่ออะไรอยู่ ต่อต่ออะไรอนุกรมเพราะแรงเคลื่อนกันกี่เท่าไหร่แรงเคลื่อน สามโวลต์ ภายในแบตเตอรี่มีความต้านทานภายใน R โจทย์ให้หาความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะ ก็คือ R เล็ก R เล็กเท่าไหร่ครับ ความต้านทานภายใน R เล็กเท่าไหร่ครับ